สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทำข้าวเกรียบมังคุดค่ะเนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้ราคามังคุดถูกมากๆเลยค่ะมุกก็เลยนอนคิดอยู่หลายคืนค่ะว่าจะเอาเมนูมังคุด มาทำเป็นเมนูอะไรดีแล้วก็มันสามารถถนอมอาหารได้ด้วยก็เลยคิดว่าลองเอามังคุดมาทำเป็นข้าวเกรียบดูก็เลยได้เป็นเมนูข้าวเกรียบมังคุดวันนี้ค่ะเอามังคุดนะคะมาเคี่ยวๆปันนี้นะคะแล้วก็มาแยกเม็ดแยกน้ำนะคะเอาเฉพาะน้ำมันเลยนะคะทุกคนพอได้แล้วนะคะมาตำพริกไทยเลยค่ะ แล้วก็หัวเทียมค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะแป้งค่ะใส่แป้งเลยนะคะใส่แป้งมันสำปะหลังเลยก็ตามด้วยน้ำมังคุดที่เคี่ยวไว้นะคะแล้วก็หัวเทียมพริกไทยรสดีรสดีไม่ต้องมากนะเดี๋ยวจะเค็มเกินไปแล้วก็ย่ำๆค่ะได้พอได้เป็นแป้งแบบนี้แล้วนะคะเอามา ปั้นๆนะคะแล้วก็เอามาห่อถ้าใครมีใบกล้วยนะคะห่อใบกล้วยก็ได้จะได้หอมๆนะคะทุกคนแล้วก็เอาไปนึ่งเลยค่ะ พอนึ่งเสร็จแล้วนะคะก็เอาไปแช่ฟรีซไว้เลย1คืนค่ะ พอแช่ไว้แล้วนะคะ1คืนผ่านไปแล้วนะคะหมูก็จะเอาออกมาค่ะแกะออกแบบนี้เลยแล้วก็เอามาคว้านนะคะคว้านเป็นชิ้นบางๆนะคะพอคว้านเสร็จแล้วนะคะก็เอาไปตากแดดไว้1วันนะคะ1แดดนะคะทุกคน แล้วก็จะได้ พันนี้เลยนะคะ แล้วก็มาตั้งทะเลยค่ะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ทอดเลยค่ะฟูแล้วค่ะทุกคนสำหรับใครที่จะเอามังคุดไปถนอมอาหารนะคะฝากเมนูข้าวเกรียบมังคุดข้องมุกด้วยนะคะ